ส่วนทางด้านเทศบาลตำบลทับมาค่ะ ตอนนี้ก็เร่งฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า นะคะ เพื่อที่จะเป็นการกระตุ้นเข็ม สาม ให้กับประชาชนในพื้นที่ป้องกันการเสียชีวิตจากโควิด สิบเก้า ศูนย์บริการสาธารณสุขเทศบาลตำบลทับมา โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลทับมา ร่วมกับสาธารณสุขจังหวัดระยอง และโรงพยาบาลระยอง ได้นำบุคลากรทางการแพทย์และเจ้าหน้าที่เข้าฉีดวัคซีนต้านโควิด สิบเก้า บูสเตอร์เข็ม สาม ให้กับประชาชนในพื้นที่ตำบลทับมาที่ได้ลงทะเบียนเอาไว้ รับการฉีดวัคซีนกับทางเทศบาลตำบลทับมาโดยมีนายประเสริฐวงศรีนายกเทศมนตรีตำบลทับมานำเจ้าหน้าที่มาอำนวยความสะดวกจัดคิวเข้ารับบริการฉีดวัคซีนให้กับประชาชน นายกเทศมนตรีตำบลทับมาท่านกล่าวค่ะว่าการเปิดจุดให้บริการฉีดวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า จัดขึ้นภายใต้มาตรการอย่างปลอดภัยให้แก่ประชาชนนะคะ ถือว่าเป็นการบูสต์เข็มสามโดยผู้ที่ลงทะเบียนผ่านโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลทับมา ศูนย์บริการสาธารณสุขเทศบาลตำบลทับมา และผ่าน Google Form และอีกส่วนหนึ่งก็จะเป็นประชาชนที่ Walk in เข้ามารวมๆแล้วนะคะกว่า หกร้อย คน เพื่อที่จะให้ประชาชนนั้นได้ร่วมกันนะคะ สร้างภูมิคุ้มกันต้านไวรัสโควิด สิบเก้า ค่ะ